ผมนายสิทธิชัย สอนคำวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ พันลูกถ้วยแบบใต้ชายคานะครับ วิธีการแรกครับ เราต้องพันลูกถ้วยก่อนนะครับ พันลูกถ้วย นะครับพันลูกถ้วยก่อน พัน ลูกถ้วยนะครับ นี่ครับ ลูกถ้วย นี่ครับ แล้วก็พันไป นี่ครับพันไป พันให้สองข้างเป็นรูปกากบาทนะครับ นี่ครับ ให้เป็นรูปกากบาทนี้นะครับเอาให้ตึงๆเข้ามา <coughs> แล้วก็พันด้านข้างตรงสายนะครับ 3-5 รอบครับ ไปครับ 1ครับผม 2ครับ 3ครับ 4ครับ 5ครับ 6ครับ เอาเกินมาหน่อยครับผมให้มันพอดีแล้วกัน โอเคประมาณนี้แล้วตอนนี้ก็3-5 รอบกันครับผม โอเค1ครับ2ครับ3ครับ4ครับ5ครับ6ครับ7ครับ8โอเคเราเกินมาหน่อยนะครับก็จะเป็นทรงประมาณนี้ เป็นรูปกากบาทแล้วก็พันข้างๆผมขอจบการทำงานเพียงเท่านี้ครับ